อึ๊บเอาให้ได้นะ
ทำไมไม่ต้องถ่ายรูป
ถ่ายสิคะถ่ายให้น้าหญิงดูน้าหญิงจะได้ตบมือไงโอเค อึ๊บ เอา อึ๊บอ้าวโห
เอาใหม่
เอามาเอาทางนู้นมาบ้างจำจากทางนู้นมาหาคุณแม่บ้างเริ่มตรงนู้นบ้าง จะได้ง่ายๆไงคะลูกจะได้ไม่ต้องไปต้องมาบ่อยเอออย่างนั้นแหละอะ อึ๊บโอ้โห อึ๊บโอ้โห เอาใหม่ เย้ อ่ะพี่หนูยิ้มบ้างพี่หนูยิ้มมาเลย อึ๊บกระโดดให้ข้ามมานะอึ๊บสองเท้าสิคะสองเท้า
อยู่ตั้มยิ้มมันแย้ม
สองเท้าสองเท้าเอาแล้วไหมอึ๊บ เย้เอานะคะหนึ่งหนึ่งสอง อึ๊บเย้ เอาไปไหม อึ๊บเอาให้ได้นะให้ได้ สองเท้าเอาให้ได้นะเอาให้ผ่านให้ได้นะข้ามให้ได้สองเท้า
แล้ว
สองเท้าอึ๊บ
แม่โอเคแล้วค่ะ
ไป ไปไปเอาไปเร็วๆอึ๊บ เริ่ม
เอาใหม่ เอาใหม่